ตลาดซื้อขายปิดแล้วตั้งแต่ต้นตุลา แต่ลิเวอร์พูลยังดวงแตก สังเวยกระดูกสันหลังในเกมรับเฟอร์กิลฟานไดทั้งซีซั่นครั้นจะหวังให้ฟาบินโยลงมาขัดตาทัพยาวๆ คงมีสภาพไม่แตกต่างจากแมนซิตี้เมื่อปีก่อน เมื่อมีบทเรียนดังนั้นไม่ควรรั้นเซ็นเหอะตัวฟรีก็ยังดีกันเหนียว และสิบคนต่อไปนี้ก็ใช่ว่าจะขี้เหร่ อันดับ สิบ เฟอร์นันโด โตบิโอ อายุ สามสิบเอ็ด ปี สัญชาติอาร์เจนไตน์ ปะกหลังตัวกลางหน่วยก้าน หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ประสบการณ์ส่วนใหญ่เล่นที่ลีกบราซิลกับอาร์เจนตินา เพิ่งมีสังกัดล่าสุดคือโตลูก้าแห่งเม็กซิโก และหมดสัญญาตอนสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา อุปสรรคเรื่อง Work Permit ไม่มีปัญหา เพราะถือหนังสือเดินทางอิตาเลียนด้วย ค่าจ้างก็ไม่น่าจะสูง แต่อุปสรรคคงเป็นเรื่องขาดประสบการณ์บนฟุตบอลลีกยุโรป มองว่าผอ.กีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดไม่น่าจะเสี่ยงกับ choice นี้ อันดับ เก้า โจเอลลิน อายุ สามสิบสาม ปี สัญชาติเวล ปะกหลังตัวกลางหน่วยก้าน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ประสบการณ์ส่วนใหญ่เล่นในลีกรองของอังกฤษเช่น Nottingham Forest Queen's Park Rangers หรือ Sunderland และก็หมดสัญญาตอนสิ้นมิถุนายนที่ผ่านมา ลิ้นเพิ่งจะเพิ่มตัวเลือกแบ็กซ้ายด้วย เพราะมีประสบการณ์เล่นตรงนั้นได้ อย่างไรก็ตาม เพราะเคยแต่รับมือฟุตบอลระดับรอง อยากจะเบียดตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านั้นเข้าข่ายพิจารณา แปด แอชลีย์ วิลเลียม อายุ สามสิบหก ปี สัญชาติเวล ปะกหลังตัวกลางสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ประสบการณ์ระดับกัปตันทีมชาติเวล ขณะที่ลูกเก๋าในฟุตบอลลีกสูงสุดก็สอบผ่านสมัยเล่นให้กับเอเวอร์ตัน สโต๊ก หรือสวอนซี เรียกได้ว่าลืมเรื่องตื่นสนามไปได้เลย เพราะเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด แมตช์ ปัญหาคืออายุปาเข้าไป สามสิบหก ปี น่าสนใจจะเหลือน้ำยาเท่าไหร่ ไหนจะมีประวัติอาการบาดเจ็บอีก แต่หากลองเช็คของแล้วเซ็นมาไม่เดี้ยง ตัวนี้ถือว่ามีภาวะผู้นำสูง น่าเซ็น อันดับ เจ็ด เซดริก จอมเบเล่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติเฟรนช์ อีกหนึ่งปากหลังตัวกลางที่เล่นห้องเครื่องได้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ประสบการณ์เล่นที่ลีกใหญ่ในฝรั่งเศส รัสเซีย ไซปรัส และซาอุดิอาระเบีย วัยวุฒิถือว่าน้อยที่สุดลำดับ สอง ในหมู่เซนเตอร์แบ็กตัวท็อปๆของตลาดฟรีเอเย่นต์ น่าสนใจว่าทำไมยังค้างตึงแบบนี้ อีกทั้งจากประวัติคัดสรรผู้เล่นของผอ.กีฬาไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ดูจะไม่ค่อยปลื้มผู้เล่นที่เชื่อมโยงจากฝั่งฝรั่งเศสสักเท่าไหร่ หก อาเดรียน มาเรียป้า อายุ สามสิบสี่ ปี สัญชาติจาเมกาอังกฤษ มาเรียป้าไม่น่าห่วงประสบการณ์บนลีกสูงสุด เพราะเล่นมาแล้วกับทั้งวัตฟอร์ดและคริสตัลพาเลซ ติดอยู่ที่หน่วยก้านเล็ก ตำแหน่งในลีกผู้ดีส่วนใหญ่ยืนแบ็คขวา พอเล่นทีมชาติก็โดนจับมายืนสต็อปเปอร์ฝั่งขวา ดังนั้น choice นี้ไม่น่าจะตอบโจทย์ ห้า อันเดร ปินโต อายุ สามสิบเอ็ด ปี สัญชาติโปรตุเกส ปะการังตัวกลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร เคยเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของวงการฟุตบอลโปรตุเกส ติดทีมเยาวชนมาทุกระดับ แต่ไปไม่สุดกับทีมชุดใหญ่ ปัญหาคือเจ้าตัวดูจะขาดแรงจูงใจ ที่จะเค้นศักยภาพดีที่สุดออกมา เพราะตั้งแต่โดนปล่อยออกจากสโมสรอันฟาเตในลีกซาอุดิอาระเบีย ถึงตอนนี้ก็เตะฝุ่นร่วม แปด เดือนเข้าไปแล้ว คาแรคเตอร์หัวใจอ่อนแอแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะสมกับลิเวอร์พูล สี่ โยโซ ซิมูโนวิช อายุ ยี่สิบหก ปี สัญชาติโครแอต ปะการังตัวกลางส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ประสบการณ์ผ่านมาแล้วในการเล่นลีกโครเอเชีย แล้วก็ต่างแดนอยู่กับเซลติก เอฟ ซี มากว่า ห้า ปีแล้ว แต่ไม่สามารถสอดแทรกในทีมได้จึงถูกปล่อยทิ้ง อุปสรรคที่ทำให้ไม่มีทีมไหนกล้าเสี่ยงคงเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บที่รบกวนมาตลอดอาชีพ โดยเฉพาะบริเวณเข่า ผ่าซ่อมซ้ำซ้อน ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดาย ทั้งที่อายุน้อยและมีทักษะเด่น แม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวว่าเอซีมิลานก็เล็งๆอยู่เช่นกัน สาม ไรอัน ชอตตัน อายุ สามสิบสอง ปี สัญชาติอังกฤษ ปะการังตัวกลางส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร ประสบการณ์ส่วนใหญ่เล่นในลีกรองของอังกฤษ เพิ่งจะมาปักหลักค้าแข้งถึง สาม ปีกับมิดเดิลสโบนี่เอง แล้วก็หมดสัญญาเมื่อเดือนกรกฎาคม หากได้ช็อตตันมาจะเพิ่ม choice แบ็คขวาสายทุ่มไกลเข้ามาด้วย ก็นับว่าเป็น choice ที่น่าสนใจ คิดว่าซื้อประสบการณ์ สี่สิบแปด เกมบนลีกสูงสุด สอง บูโน่ อูวินี อายุ ยี่สิบเก้า ปี สัญชาติบราซิเลียน เซนเตอร์แบ็กหน่วยก้าน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร นับตั้งแต่ออกจากบราซิล ก็พเนจรไปทั่วไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ไปอิตาลี กระทั่ง สี่ ปีหลังไปหากินในตะวันออกกลาง สังกัดสุดท้ายคืออิติฮัดในซาอุ เพิ่งโดนปล่อยตัวทิ้งออกมาได้ไม่กี่วัน อูวินี่ดีกรีทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบ ปี ชุดแชมป์โลกปี สองพันสิบเอ็ด ที่มีโรเบโต ฟิมิโน กองหน้าของลิเวอร์พูลติดธงไปด้วย น่าสนใจว่าบ๊อบบี้อาจมีข้อมูลเด็ดๆให้กับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดพิจารณา อันดับหนึ่ง เอเซเกียลกาไลอายุ สามสิบสี่ ปี สัญชาติอาร์เจนตินา ปะการังตัวกลางส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ประสบการณ์ระดับสูงโชกโชน โดยเฉพาะในลีกสเปน ครั้งหนึ่งเคยสวมเครื่องแบบเรอัลมาดริดมาแล้ว ส่วนทีมสังกัดล่าสุดก็คือบาเลนเซีย ส่วนดีกรีทีมชาติก็หายห่วง ติดธงอาร์เจนตินามาบ้าง แถมยังอยู่ในเอเย่นสังกัดเกตตี้ฟุตของจอร์จเมนเดส ที่สายสัมพันธ์ดีกับทางลิเวอร์พูล ปัญหาหลักๆคงเป็นอาการบาดเจ็บตามรังควานต่อเนื่อง อย่างดีที่รักษาไวรัสโควิด สิบเก้า หายขาดเรียบร้อยแล้ว